พาชมสวนที่บ้านนะคะ คลิปสองค่ะ มะม่วงโชคอนันต์นะคะ ดกๆเลยค่ะ มะไฟหวานค่ะ มะม่วงงาช้างแดงค่ะ ต้นนี้สองปีค่ะ ลูกสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดกมาก ลูกสวยๆแก้มแดงๆ มะม่วง อาร์ ทู อี ทู ต้นนี้ก็สองปีนะคะ พร้อมกับมะม่วงงาช้างแดงค่ะ ปลูกพร้อมกัน นี่นะคะ ลูกงามๆเลย นี่ค่ะ ห่อไว้ กันแมลง ขนุนทองประเสริฐนะคะ ต้นนี้ สองปีเหมือนกัน ดูสิคะ ลูกดกมาก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ ลูกนู้น ดกมาก นี่ค่ะ ต้นนี้มหาชนกค่ะ สองปีเหมือนกัน แต่ว่า เล็กกว่าเขาเพื่อน มีลูกนะคะ ดกค่ะ นี่ค่ะ ลูกติดดินเลย แก้วขมิ้นค่ะ ต้นนี้ห้าปี โคตรโคตรดก ดกมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ดูสิคะ โอ้โห นี่เลยค่ะ ตั้งแต่ยอด ลงมาย้อยติดดินเลย โอ้โห ตายดกมาก ต้นนี้นะคะ ฝรั่งกิมจูไร้เม็ด มีประมาณ สามสิบ ลูกค่ะ ห่อไว้แล้ว ห่อถุงแล้วก็กระดาษสวม เขียวใหญ่ค่ะ นี่ก็ดก แม่ห่อไว้แล้วกันแมลงต่อย อาร์ ทู อี ทู ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ดูสิคะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่สุดน่าจะเท่าหัวเด็กค่ะ สองปีเหมือนกัน มีสองต้นค่ะ อาร์ ทู อี ทู มหาชนกก็มีสองต้น เขียวใหญ่เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็ดก ห้าปี ลูกใหญ่มาก ดูสิคะเพื่อนๆ เขียวใหญ่นี้ถ้าแก่จัดแล้วก็ บ่มนะคะ อร่อยค่ะ จะมีรสชาติหอมหวาน นี่ก็เขียวใหญ่ค่ะ ไม่ใช่เขียวใหญ่อันนี้ น้ำดอกไม้มัน ลูกใหญ่เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็ห้าปี ดกเหมือนกันค่ะ ฟ้าลั่นค่ะ อายุสองปี ลูกย้อยติดดินเลยค่ะ เก็บขายไปหมดแล้ว เหลือ อยู่สี่หน่วย นี่นะคะ นี่ เหลือสี่ลูก เนี่ยค่ะ จะย้อยติดพื้นดินเลย อันนี้แม่เคลียร์เก็บ เก็บไปขายแล้ว ค่ะ คลิปนี้พาชม มะม่วงต่างๆที่ปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ จบแค่นี้ก่อนนะคะ รอชมคลิปต่อไปค่ะ อ่า จะถ่าย เป็นผักสวนครัว แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ